อ๊บ กินเริ่มมา ดังไฟก่อนครับผมวันนี้เมนูตำเขียด วันนี้เหมือนเดิมครับผมเมนู ตำเขียดครับผม ไปส่องมาแต่คืน
เออ
ผ่านไหลไปหน่อย เดี๋ยวจะย่างกันเนาะเอาเขียดใส่แตะหอมๆมัน แม่ไข่นี่แม่ไข่นะ ผ่านไข่มันที่แตะนะเสียดายมั้ย
อ่าเนาะ
สองฮีบก็นานพอไทยนะ
เออ ใครเห็นเนาะช่วงนี้ใครเนาะเขียด
ไปเล่น บอกเลยว่าอย่าลืมนะผม สองแตะเลยกัน
โอเค
เดี๋ยวย่างกันทำกันครับผม หีบแรกอะนี่คือการลิ้วตอกแบบคนเมียงนะครับผม ได้ครับวะ
มือมัดเข้าเก่า
แปด อย่ารื่นนะครับผม โอ้ อะ ได้สองหีบแล้วนะครับผมอย่ารื่นนะครับผมอ่า
เดี๋ยว
เตาเรียบร้อยครับผม ไปลื่นนะครับได้สองแต้อยู่นะสองหีบเนาะ
เนี่ย
ตอนนี้ก็เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วครับผม ย่างหอมๆเราจะมาตำกันครับผม เกลือก็ จูนลงไปครับผม เอาหมกไว้ในไฟเนาะ
อืม
ครับ ข้าวเผามาเขีย
อืมเอาตี ขี้เต่าหลายๆฮะเออเดี๋ยวมันจะอันนั้น
เดี๋ยวก็มาแกะเปลือกกันครับผม
ไม่ลำ
อ่า มีพริกด้วยนะเอฟนะครับผม เครื่องก็มีประมาณนี้เนาะ
มีหอมเตรียมเนี่ย
ใจเย็นๆนะครับ กินน้ำมาปิ้นรอด้วย
มือสั่นเนี่ย
นะสแก้วกันนั้นน้ำมาปิ้น
<laughs>
สมุนไพรของเรา ตอนนี้วัตถุดิบกับพร้อมแล้วครับผม สูงประมาณนั้น อันนี้ก็ เขียดของเขาเนาะแล้วก็อันนี้ก็
เขียด
มะเขือเผาเดี๋ยวจะแกะเปลือกกันครับนะครับผมอันนี้ก็พริกจี
อืม
หอมเตรียมจีเผาไฟต้องมาจีแล้วมกไว้
หอมเตรียม เอาไว้แล้ว อ่ามกไฟมกไฟ สุดเมียงเมียง
เดี๋ยวจะตำกันนะครับผม คราวนี้เขาก็จะมาหลอก เปลือกมะเขือที่เขาเผาไว้นะครับเนาะ
อืม ทางไหนเป็นได้นานสุกอ่ะ
สุกอยู่
กำลังดี
หอมอยู่
อืม
วิถีคนเมียงครับผมจะประมาณนี้
นี่แหละ
ได้อยู่
ยังเปลี่ยนแหวน
ปอกมะเขือดีขนาดนี้ก็เป็นลูกเขยบ้านได้ได้ของครับผม
เอาแหมแล้ว
<laughs> อีกแล้วครับผมขายของอีกแล้ว
ไข่ของนิดนึง วัตถุดิบก็พร้อมแล้วฮะตอนนี้
พอเผาแล้วเปลือกมันจะไหม้เข้ากันเลาะออกง่ายๆ
อ่า เราออกตั้งไหนก็จะได้ซุปเนาะ
พอดี มะเขือนี่น่าจะให้ความหวานนะครับผม
หวาน หวาน
นะ
โอเค
เนาะ ตอนนี้ก็ ปอกเรียบร้อยครับผม
พร้อม
พร้อมตำ
โอเค
สูงมาแล้วนะ สวยงาม ตอนนี้ขั้นตอนอย่างนั้น
ตำเลยครับ
อ่า
เขียด
พร้อมตำแล้วครับผม
ใส่ซะหน่อย
ใส่ข่าเหมาหอมไปหน่อยเนาะ
อืม
หอมไปมือนั้น
เบานะ
ระวัง
ชำนาญอยู่ แต่เล่นมือเหี่ยเลียดเพื่อเลียดเพื่อนี่ไม่ได้นะ เอาหมอกเงาะเนาะสับกิน
หมอกสับหน่อยหนึ่งก็พอ
ประมาณนี้
นี่มี แกงมะนุนนันกบเอามาฝากนะครับผม สุดยอด เกียร์
ไม่ใช่ชูรสนะครับ
แต่วันนี้กับหัวล้านไปหลายอันนั้นเบาได้เบา
หนึ่งยิบมือ โอเคแล้วก็ พริก
อย่างก็นั้น
หอมพริกใส่ไปเลย
หอมที่ไปเผาตะกี้เนาะ
ครับ พริก
จัดลงไป
อืม โอเค
มือต่ำครับผม มีกลิ่นคายนะกับหม้ออยู่นั่นน่ะเนาะ
อืมหอมนะหอมเอกลักษณ์
หอมเออมันซาบขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
กินคาตึงปึง ตำให้เรียกไปเลยครับ
อ่า นี่ก็ ใส่เขียดลงไปครับผม
อ่าเดี๋ยวนะ
ไข่มานะ
อืม จะบใส่นะครับใส่ปาก
ตามไป เออไป
อืม
สุกอ่ะ
อืม
ได้อยู่นะ
ได้ครับหอมอ่ะ
คนเนี่ย
ตำแล้วมันจะเสีย
เสียของไง
<laughs> มันเสียของไง
เออไป
แฮมแฮมน้อยตัวนี้ตัวนี้แฮมน้อย ไข่เอาไว้เขาจะประตำลงไปมันจะเสียของ
ปลาคานะ ปลา อยากไข่เก็บไว้ครับแน่นอน
มันจะไข่ก็ไว้ ตัวน้อยๆอ่ะใส่ไปลงหมด
หนาหนึ่งไปส่องมาแต่คืนนะครับผมบอกเลย
ได้ ได้กิน
ได้กินนะครับผม สวยงาม คลิปที่สอง ใส่ไปนั้นให้มันกลมกลืนไปเรียกบ่เรียกบ่ไปยัง ได้ฟิว เช็คให้น้อย ตัวเดียวของคำคืนนี่นะครับผม
นี่พี่อะไร ก็เอ๋
เชล่ามากินน้ำเคียดเหรอ
เอาพ่อมาพอดีเลย ใจดีใจ ดีใจดีใจ ใจดีใจ ไปพ่อมาเร็วจัง
ใส่เขียสักกัน
ใส่มะเขือลงไป
อืม
น้องหน่องเจอน้องหน่องเหรอ นั่นแหละที่ขายยำบอก
อืม
แล้วลูกเขาอยู่ด้วยป่ะ แล้วเทล่าชอบกินอันนี้น้ำปลาใหญ่ๆเลย ร้อนกับ เอ๊ะ
ใส่มะเขือครับ
อืม นี่จอนอยู่ไหนวะ
ไป สวยงาม ใส่หมดเลยนะเนาะ
อืม
มะเขือนี่จะให้ความหวานนะ
ความหวานมาก
เนี่ย เอ๊ะ
อืม สวยงามพอดี
เขียดมีน้อย
อืม
ก็เลยใช้มาเขีย
ใส่มะเขือหลายๆ ยำแกนจัดไปนั้น เออหม้ออยู่เนี่ยเออเมียงเมียงมันเขาเนี่ย
ใส่เนาะ
มัมมัม มัมมัม โอ้กินเก่งคุณชาย กินข้าวนอกบ้านชอบชอบ
ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับผมจิ้มสักหน้อยนะนั้น
ขออนุญาตนะครับใช้มือ
ไปนะครับ
หวานมะเขือ
มา
ได้อยู่ จางเกลือหน่อย ขออนุญาตใส่เกลือสักหน่อย
ลีลามันได้
ประมาณนี้
เจียวโมโม่เอง
โอนในห้องนะอ่าเส้นหยาดนะรสชาติได้เหรอ
อืม หวานมะเขือป่ะ
หนังก็จะจิ้มนะครับผมกินได้อย่างทักอย่างครับมาถึงก็จิ้มเลยครับผมสุดยอด
แก้วจับเบ็ด
เหมือนอูดังนะไอ้มัน
เออแก้วกระจับ
เอาแก้วกาจับ
ไป
จางน้อยครับ
จานแก้ววะ
หวานมะเขือ
มันมะเขือ
อืม
นะครับกินกินเนาะกินกินกดมากินเกลือ
อืม
เลยเริ่มเค็มหน่อยมั้ง
แล้วเค็มหน่อยนะ
อืม
เอาเกมหน่อยวะ
เอาก็
ขอข้างนี่นะ
ขอข้างเลย
เออ
ของกำกันนะของกลาง
แปะมันเอาหำขาวเอากำหวาน
บ่ฮู้รสแต่เอาจะได้เหรอ
ไป
เอาจับไป
จิ้มเอาอิ่มนะสงนี่นะ ไปได้นานคอมเมนต์เอาเกียมหน่อยอะ
ได้นะ
ได้แล้วนะ
ได้เลย
อืมได้นะ มันก็มักมักเก็บเหมือนกันนะ
โอ้
อืม
หัวว่า
อ๋อ
เออ
เอาละ
โอเค
ให้มาดีกับบัดแล้วนะ
เอออยู่ได้ระยะเข้าแล้วตอนนี้นะ
มือสั่นอืม
ยางน้ำมาปิ้น สวยงาม
เนี่ยสูตรตำเขียด
ปั๊บ
อืม
นี่ครับตำเขียดแบบเมียงเมียงบ้านเรานะครับผม วางนี่นั้น จัดจานลงไป
อ่า
เอาเขียดวางกันหน่อยแปะลองกองแกง ตอนนี้มือต่ำจะจิ้มแล้วครับผม
เจ็บหน้าเจ็บตาตั้งหน้าก็เลย
เอา เอานี่ก่อนห่อน
หอดเกลือ
อ่า หน้ามาปิ้นครับผม ฝานบางๆตากให้แห้ง
ห่อนครับ
ครับผม
เนี่ย
มือไปสั่นนาน โหดลงไป อ่าสวยงาม
อืม
อืมอืมเนี่ยอย่าไปงั้นมึงเลย
อันนี้หน้าบ้านนะ
หน้าบ้านหนึ่งนึงอืม
พักกระถินหน้าบ้านนะนึงครับผม
เฮ้ยก็หน้าบ้านเลย
อืมก้าวหน้าบ้านกัน
นึกว่าไปกินเด็ดเด็ดมดกันแล้วน่ะ
เอาไปกินกับหอยแล้วไปกิน
อืม
รสชาติไปได้นาน
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่นะ
เกียรติฝีมือหนันนึง
อ่า
ขอมกำเนี่ยซ้ำ
ป่าสายเบิ้ลนะนั่นก็ก็เบิ้ลนี่ก็เบิ้ลนะ
สอบเบิ้ล
โอเคอ่ะรสชาติได้นะ
โอเค เจ้าเลย
โอเค ตอนนี้ก็สู่ขั้นตอนการจิ้มนะครับผม ตอนนี้ก็ สูลงมานั่นจะเอาไข่ด้วยมาด้วย
อ่า
ห้าวไข่
เบ้พอดีจะเบ้พอดี
ปืด ล็อกไว้ก่อนปาด
ล็อกไว้ครับ
เน้นๆไปเลย บ่มีการเบิ้ล
อื
เอานะไปนะ
ม จัดไป อืม
เดี๋ยวมันเคี้ยวครับผม รสชาติดีกว่านะ
ผักกัด
หวานมะเขือเนาะ
อืมหวานมะเขือ
อืมนี่ไม่ได้ครับผมชูรสนะ เขาว่าหนังกบถ้าหนังกบตำหนังกบไทยนี่หนังกบไม่ได้ตำ
ไปได้นั้น
รสยาครับผม
โอเค
ตำเขียดปลาครับปลารสระยองไปช่องมันแต่คืน
เฮียตั้งเฮียแตนป่ะ
เอาปิ้นนะปิ้นนะ
รับกระหายด้วยนะมาพิษ มันไก่ชงกันชงกันเลยเกิน
ขาดมาได้ ขาดมาได้ขาดมาได้
เออได้ได้
นี่
อืม
น้ำสมุนไพรครับผม ฝานบางๆตากให้แห้ง ต้มสักกำหนึ่ง
เออ
ยามอย่าออกมันจะออกเหลืองกันนะครับผมเป็นน้ำสมุนไพรครับผม
โอเค
สำหรับครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมลิ้นไปแล้ว ครับ
ขอบคุณครับเลยขอบคุณครับเหรอ
จ้าเนาะดูจ้าเนาะ
อืม
ดูจ้าหน่อยเนาะ
รู้จัก
ใหญ่มาจะปาไปซองเขียดนะเทศล่า
ครับผม
เออ
เด็กปั้นลุงหนึ่ง
เออเด็กปั้นจะปาไปซองเขียด
ครับผม
ตกลงเหรอ
ครับผม
ฮะตกลงเหรอ
ครับ
ตกลงเหรอ
โจ้
เสียหยาด